วันศุกร์ด้วยครับวันนี้ครับนี่วันศุกร์ด้วยติดยาวเลยครับผม วันศุกร์ด้วย อืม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  พ่อใหญ่ไปเที่ยวไสมาเนาะพ่อใหญ่ วันนี้มาจากนู่นนะครับ บอวินบอวินกำลังมุ่งหน้ากลับสำนักงาน
มาอีกคันแล้วข้างหลัง
ไหน รถยกเหรอ
ไม่รถยกก็รถนำขบวนอ่ะ รถนำขบวนแบบมันรีบไปไหนวะ ไล่ด้วยนะ รถติดยังจะไล่อีก ได้รับสิทธิพิเศษนะพวกนี้
อ่า แดดก็บรรยากาศมาเลยนะพระอาทิตย์ด้วย สดใส
เห็นไหม
ฝั่งไหน
ไล่ด้วยอยู่ มันได้รับสิทธิพิเศษไอ้พวกเนี้ย กะโหลกกะลา
ไหน
เห็นป่ะ
คันเดียว
คันเดียวเลยไอ้พวก
ใครวะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
พวกไอ้นั่นไง พวกอะไรนะ
เก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้า
พวกมียศถาบรรดาศักดิ์
เออจะรีบไปไหนวะ
เออ
แล้วทำไมไม่กลับตั้งแต่หัวเที่ยงเนาะ
รู้แล้ว คนมียศเนาะ
ตามแล้วเรา รถเราก็มียศไงเราก็ตามครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พวกนี้จ้างมานี่จ้างใช่ไหม จ้างนั่นแหละ จ้างเลยเลย จ้างมือประกาศ เอาเฮ้ยแกมทำไมมันใส่แว่นอะไรดูแต่มันทำหน้าล้อแบะแบะเลยมันเท่เลยนะนี่ไงล้อมัน ล้อมันทำแบะไง เออ มันก็กินยางเลย
กินใน
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเคลียร์วารุณีด้วยเออพอดีเลย เคลียร์ตังวารุณีตั้งห้าพัน
เดี๋ยวไปรับสี่ประตูก็นั่นแหละจัดเต็มเลยเต็มถัง
เออถ้าไปรับเอาจัดเต็มถังเลย เอาเครื่องมือนี่นะขึ้นแล้วก็ สว่านสว่านแล้วก็จะเอามอเตอร์เตรียมมอเตอร์ขึ้นด้วย สว่านอะไรวะสว่าน สว่านจอเหล็กกับ อันนั้นมันอยู่กล่องสีน้ำตาลห้อยห้อยนะไม่เอาลังสีเหลืองแล้ว แล้วก็ ตัวยิง อันนี้สองตัวนะ อย่าลืมตัวต่อด้วยนะนะเพราะว่ามันฝังพื้นนะ เอาพุกไปเผื่อด้วยคานบนบางทีมันติดเสีย ทำไมเขาไม่ให้เอาคานล่างเอาคานบนไปติดก่อนวะ ไม่เอาคานบนไปติดก่อน
ดูอยู่
ไม่มีอะไรครับวันนี้รถติดมากเลยครับ วันศุกร์ด้วยครับขาเข้าทั้งขาเข้าขาออก
เสร็จอยู่แล้ววันเดียวเรา ยี่สิบสองตัวที่เหลือมันประกอบอยู่แล้วนี่ยกลง
อืม
ขาหายพอดีแหละ สองวันเสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคารขาปกติอยู่ น่าจะรอบกลับหมดแล้วล่ะ
วันที่สอง ติดเสร็จแล้วเข้าไปนอนในเมืองนะจะไปนั่งชิวๆแล้วก็ แล้วก็เราก็ออกมาสอนเขา นั่งชิลไง
ในเมื ไปตั้งเกือบชั่วโมง
เหรอ
อยู่ตรงนั้นนะ
ไม่ไปแล้วถ้าเป็นชั่วโมง มันอยู่อีกมันมีอยู่ร้านนั่งชิลแถวนั้น เดี๋ยวไปนั่งชิล หนึ่งชุด ร้อยเก้าเก้า
ก็หากินแถวพระแสงก็ได้มั้ง
เออมี ร้อยเก้าเก้า
เพลินๆมันอยู่ใกล้พระแสงอยู่
อยู่แถวพระแสงเหรอ
เลยพระแสงไป
อ๋อ โล่งนะครับ